เหตุการณ์ล่าสุดที่สร้างความวิตกกังวลให้กับทุกคนผู้ชายคนหนึ่งถูกจับกุมที่สนามกีฬาในรัฐ Arizona ซึ่งจะเป็นสถานที่จัดงานศพลูกชายของผู้นำแนวคิดทางการเมืองชื่อดัง Charlie Kirk โดยผู้ต้องสงสัยนั้นแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายและถืออาวุธไว้ในตัวตามรายงานข่าวจากองค์กรความมั่นคงแห่งสหรัฐอเมริกา Secret Service งานศพที่เตรียมความพร้อมระดับความปลอดภัยแบบซูเปอร์โบว์นั้นจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ที่สนาม State Farm Stadium State Farm Stadium ในเมือง Glendale ซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมฟุตบอล NFL Arizona คาร์ดินัล แต่ที่น่าสนใจคือผู้ต้องสงสัยรายนี้ถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ของ Secret Service หลังจากที่เขาแสดงพฤติกรรมน่าสงสัยตามคำกล่าวของโฆษกของหน่วยงานแอนโทนี กูเลลิมี แอนโทนี กูเกลมี ผู้ต้องสงสัยได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายและมีอาวุธอย่างไรก็ตามการตรวจสอบยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุญาตให้ประจำการในงานนี้ซึ่งถือเป็นจุดที่หลายคนอาจไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่มีมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุด หากพูดถึงเรื่องที่เป็นที่ถกเถียงกันมากคือการเปรียบเทียบระหว่างการจัดการความปลอดภัยในงานศพนี้กับเหตุการณ์ยิง Charlie Kirk ที่มหาวิทยาลัยทูวัลเล่เมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมาผู้ต้องสงสัยคือ Tyler Robinson Tyler Robinson อายุ 22 ปีถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ลงมือยิงซึ่งเขาถูกฟ้องร้องในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาอย่างรุนแรงการยิงปืนในลักษณะอาชญากรรมและการขัดขวางกระบวนการยุติธรรมน่าสนใจว่าตำรวจระบุว่าโรบินสันอาศัยอยู่กับเพื่อนร่วมห้องที่เป็นผู้แปลงเพศ transgender และการสื่อสารระหว่างทั้งสองฝ่ายช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ หลายคนอาจไม่ทราบว่า Charlie Kirk ผู้ก่อตั้งองค์กร Turning Point USA ซึ่งเป็นผู้นำแนวคิด MAGA วัย 31 ปีถูกยิงเสียชีวิตที่คอเพียงนัดเดียวขณะเข้าร่วมกิจกรรมทัวร์ American Comeback Tour ของเขาเองร่างกายของเขาถูกนำส่งจากยูทาห์ไปยัง Arizona บนเครื่องบิน Air Force Two โดยมีรองประธานาธิบดี JD Vance เป็นผู้นำทางไปยังเมรุวิหาร Hansen Mortuary Chapel ในเมืองฟินิกซ์งานศพที่เตรียมความพร้อมสำหรับแขก VIP เช่นประธานาธิบดีโดนัลด์ Trump จะจัดขึ้นในวันที่ 21 กันยายนซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมมากกว่า 100,000 คน ที่น่าสนใจคือ Trump เองก็เป็นหนึ่งในผู้นำที่เรียกร้องให้ประหารชีวิตผู้กระทำผิดแต่คุณคิดอย่างไรกับประเด็นนี้คุณเห็นว่าการลงโทษประหารชีวิตเหมาะสมหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แลกเปลี่ยนมุมมอง